โอ้ตกจริงตกจริงจังเลย
เดือนนี้เป็นเดือน ท้ายสุดของทานเนียที่นุ่นจะไลฟ์แล้วนะครับ เป็นเดือนท้ายสุดแล้วนะคะ เห็นตูดอ้วนปะ คุณน้ามา ถ้าใคร จะกดก็ โอ้ย อยู่ในรถ
ว้าว
กี่ห่อนี่
พี่หนูก็อยู่ในรถพี่หนูสิ เป็นไรเนี่ย
ไอ้น้ำไม่พอหรอก
ฮะ
แบ่งของเราไหม
แบ่งแบ่งแบ่ง
เป็นไร
เอาเอาไก่ให้น้อง
ถามอยู่นั่น
เอาไม่อีกเลย
เดี๋ยวไม่สบาย
ใช่ค่ะ
มันมัน
เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของทาเนียที่นุ่นจะไลฟ์ขายแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากกดกับนุ่นก็กดได้เลย
เนี่ยคนไม่สบายเนี่ยเดินตากฝนนั่นน่ะ
เออไม่สบายแล้วเรื่องฝนนั่นน่ะ
น้องเขาเลย มันจะกินยังไงวะ
นี่ไงก็นั่งกินมานี่นะ
โอ้โอ้โอ้
ก็เดี๋ยวให้แล้ว
ให้แล้วแต่
คุณนะครับ
มาแล้ว
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยถาม ว่ายน้ำกินไป หนูเอาน้ำไหม
อ๋อ จ๋า
เอาน้ำไหม
เอา
ซื้อชาบูมาให้วิ่งเก็บชาบูกลัวเปียกโอ๊ย
ไม่ของน้องสอง
เอา
หมดสัญญาพรีเซนเตอร์แล้วค่ะหมดสัญญาพรีเซนเตอร์ในเดือนนี้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ ถ้าใครอยากกดกับนุ่นก็กดได้เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลานั้นก็
ขยับตัว
เขาก็หลบฝนอยู่ในรถสิพี่นุเขาก็หลบฝนอยู่ในรถ
พี่นุ่นจ๋า ถูกเอารบกวนหยิบเงินให้
ใช่ใช่ไปนี่
อ่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้แรก แรกเท่าไหร่นะพี่วัน
สามหนึ่ง
ครับ
แต่เอามา
ได้ค่ะเดี๋ยวเริ่มติดตามได้เลยงานไหว้ครูนะครับ
เอาของบ้านห้าพัน
ถ้ารวมกันทั้งหมดมันต้องเท่าไหร่พี่วัน ถ้าถ้ารวมทั้งหมดต้องเท่าไหร่
รวมทั้งหมดสามหก
สามหก พี่นุ่นจ๋า
นะครับ หยุดสามวันเดี๋ยวก็จะขาย
ถ้ารวม ถ้ารวมถ้ารวมทั้งหมดอะสามหกแต่เรามีแค่สาม
อ่ะ ไม่ไม่ไม่
เรามีแค่สาม
มี มีของบ้านไง
ใช่
เอาของบ้านก็ลืมแลก ไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
ลิเกกลับบ้านได้ไม่ต้องเล่นแล้วข่าวดี
บ้า
ข่าวดี ข่าวดีไงลิเกกลับบ้านได้ไม่ต้องเล่นเลย
เขาบอกว่า มา พี่หมวยของบ้านอะ
ของบ้านห้าพัน
ติดเป็นอันนี้ได้ปะหนูลืมแลกมา
แล้วก็ขอแบ่งร้อยอีกหนึ่งร้อยอีกหนึ่งพัน ของบ้าน